ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่าน
เป็นพระพุทธมารดาที่ แต่พระโพธิสัตว์ที่ในวัดป่าภูกาเนี่ย คือจะเป็น
ศรัทธาแจ้ง ความศรัทธาปัญญานำทำถึงให้ ความซึ้งได้ในองค์ธรรมคำสัตย์เห็น ความซาบซ่านการสัญญาศรัทธาเย็น ความแจ้งเห็นเป็นองค์ธรรม นำศรัทธา
เข้าสู่นิพพานว่าท้าวมหาพรหมทั้งสี่มายกพระนาง
สถูปฐานการองค์ทรงประสูติ สถูปดุจสุดโลกสุขโชคหา สถูปผองของโลกโชคนำ
อหังวันทามิ
สถูปค่าเกิดธรรม
อหังวัน
นำเจริญ
อหังวันทามิสัพพโส
เห็นโพพฤกษ์ตรึกธรรมนำองค์ไทย เห็นองค์ใจ ในธรรมนำสรรเสริญ เห็นโพทองผองไทย ใจเจริญ เห็นโพเพลินดื่มด่ำ นำผองชน ก่อนเก่าป่าอิสิปตนะ ปัญจะให้ ก่อนเก่าไทยให้ธรรมนำสู่ผล ก่อนเก่าองค์ทรงให้ วัคคีดล ก่อนเก่าผล ชนวัคคี นี้แจ้งธรรม สถูปที่เวสาลีนี้เศร้าให้ สถูปไทยท้ายพจน์กำหนดผล สถูปทวนประมาท คาดฆ่าตน สถูปคนเทพโลกโศกสิ้นธรรม ธรรมแห่งองค์ทรงไว้ให้แจ้งจิต
ราชนะครับพระเจ้าโศกมหาราชเสด็จมาที่นี่
ธรรมพินิจ
ได้สละทรัพย์
จิตสางสว่างล้ำ
สร้าง 100,000 กหาปณะ100,000 กหาปณะ
ธรรมทุกบทจดค่าพาแจ้งธรรม
ก็พระพม่าเขาก็มาสวดมนต์ พม่านี่เขาจะหนักเรื่องพระธรรมนะเรื่องพระธรรม
ธรรมรู้ล้ำ
เขาจะไม่เน้นพระวินัยนะเขาจะเน้นพระธรรม
นำตน พ้นโลกเล
ดูว่าที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรม อนัตตลักษสูตรตรงนี้เขาก็มาสวดมนต์นะครับ แล้วเราก็จะไปเสาอโศกอโศกะอโศกะ แล้วเราก็จะ อ้อมไปทาง ที่พระพุทธเจ้านะครับเรามาดูเสาอโศกก่อนนะครับ ครับเราผ่านเมืองไผ่สาลีมา เราได้เห็นเสาอโศก นะที่สมบูรณ์ วันนี้เรามาถึงที่ป่าอิสิปตนะแห่งนี้ เราก็จะเห็นต้นเสาอโศกที่หักนะเป็น5ท่อนนะฮะ หักเป็น5ท่อน แล้วก็มีคำศิลาจารึกที่เขียนเอาไว้ตรงนั้นนะฮะ ซึ่งเสาอโศกตรงนี้ก็เป็นเสาที่สมบูรณ์เหมือนกันนะ แล้วก็มีหัวสิงที่สวยงามมากแต่ว่าหัวสิงนั้นเขานำไปเก็บไว้ที่ พิพิธภัณฑ์หัวสิงนี้จะเป็นสิง4ตัวนะหันหน้าไปทั้ง4ทิศนะ แล้วก็จะมี ศิลาจารึกเขียนไว้ตรงนั้นซึ่งเป็นพระบรมราชโองการ ของพระเจ้าโศกมหาราช ซึ่งท่านดร.ปินเซม